จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประเมินผลผังเมืองรวมชุมชน 3 อำเภอ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมือง นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะกรรมการผังเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมกันประเมินผลผังเมืองรวมชุมชนผักไห่-ลาดชะโด ผังเมืองรวมชุมชนบางบาล-มหาพราหมณ์ และผังเมืองรวมชุมชนลาดบัวหลวง สามเมือง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า การทบทวนผังเมืองรวมจังหวัดที่ดำเนินการโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่จะดำเนินการโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นไปตามนโยบายการใช้ประโยชน์พื้นที่ที่อยู่ในขั้นตอนของการจัดทำร่างผังเมืองรวมจังหวัด หรืออยู่ระหว่างการจัดสรรงบประมาณเพื่อปรับปรุง และมีผังเมืองรวมที่ให้บังคับใช้กฎกระทรวง หรืออยู่ระหว่างเสนอคณะกรรมการผังเมืองจังหวัด ซึ่งได้ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ประเมินความพึงพอใจต่อกฎกระทรวงผังเมืองรวมฉบับที่บังคับใช้พิจารณาจากร้อยละของผู้ตอบแบบสอบถาม หากผลสรุปความคิดเห็นพบว่าร้อยละ 50 ขึ้นไป ไม่พึงพอใจผังเมืองรวมชุมชน ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการให้มีการปรับปรุง พร้อมระบุผังเมืองรวมชุมชนผักไห่-ลาดชะโด ผังเมืองรวมชุมชนบางบาล-มหาพราหมณ์ และผังเมืองรวมชุมชนลาดบัวหลวง สามเมือง ไม่มีการปรับปรุงผัง โดยให้บังคับใช้กฎกระทรวงต่อไปค่ะ